สวัสดีจ้า กาแฟดีมีเอวมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเรามาดื่มกาแฟดำผสมโปรตีนกันค่ะ เทคนิคการลดพุงนะคะ เราใช้โปรตีน isolate 2ซองนะคะ เป็นโปรตีนจากถั่วเหลืองตัวนี้นะคะ ดูดซึมไวย่อยง่ายนะคะ อิ่มนานนะคะ ผสมกับกาแฟดำนะคะ โอ้เดี๋ยวนะคะเขย่าก่อนเขย่าก่อน เราเขย่าก่อนนะคะ เขย่าเสร็จนะคะ เราก็โอ้ยเปิดยากนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะ อิ่มทนอิ่มนานนะคะ นะคะ อร่อยเลย มีความหวานนะคะ จากถั่วเหลือง เราไม่ใส่น้ำตาลนะคะ นี่นะคะ อยากลดพุงนะคะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ